สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราได้รับแล้วนะคะ พี่ต้นข้าวค่ะ ส่งเงาะมาให้นะคะ เพราะว่า เรา ไปเดินทางไปยังไม่ได้นะคะ เงาะจากนาสารอำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีอ่ะเตอเปิด
เคย
เงาะ หอยใหญ่ เงาะอร่อย สุราษฎร์คำขวัญ โอ้กินจนอ้วนพี่น้องนึกว่าสิท้อง เป็นจากน้ำใจนะคะ โอ้โห มาให้คนละช่อ ชัดเจน เงาะ อันนี้น่าจะเป็น เงาะโรงเรียนใช่ไหมคะพี่ต้นข้าวค่ะ ยังไงก็เม้นบอกไว้เลยนะคะ
เป็นแซ่บขนาดเลยครับ
เงาะโรงเรียน ชิมเลยค่ะ สดๆ จาก บ้านนาสารอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เขียวๆมันบ่มได้ได้บ่เอื้อยมันบ่มได้บ่นี่เขียวๆนี่ มันบ่มได้ไหมพี่ต้นข้าวครับ มันบ่มได้บ่ บ่มคือ
มันก็จะค่อยๆสุก
บ่มได้คือกล้วยวะ กินเนื้อแดงกันเนาะ
กินหน่วยแดงก่อน
ยังไงต้องรสชาติ
หืม หวานกรอบร่อน
แดงดีนะครับ
พี่ต้นข้าวชาแนลนะคะบอกว่า ปีนี้ แล้งเงาะก็เลยได้ผลผลิตไม่เยอะเท่าไหร่ ปกตินี่จะขายได้ปีละเป็นแสนนะคะ ปีนี้หลักหมื่น
อืม
น่าเห็นใจเกษตรกรไทยนะคะ
หวานเฉียบมากเลยครับ แซ่บ
คนรักกันนะคะ
หวานมากเลย
คนรักกัน ให้ตุ๊กกับเติบคนละพวง เออถ่ายรูปสิ <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ
เราเคยกินแดงๆนะมันน่าจะบ่มนะ
ใช่
มันน่าสิบ่มได้คิดว่าพี่เขาส่งมาให้แบบนี้
มันจะได้ไม่เทียไง ถ้าเกิดเอาแบบ
รู้จักคำว่าเทียไหมครับ เทียก็คือสุกงอมครับ
นี่ก็อร่อยแล้วนะ
แซ่บมาก หวาน
หวานร่อน ขนาดยังไม่แดงนะ
เราไม่ใช่ชาวสวนนะเราเลยสงสัยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับแค่สงสัยที่เราเคยซื้อมันแดงไงเราก็เลยสงสัยเฉย กินง่ายครับร่อนไม่ติดเปลือก
เงาะใต้นะคะ เงาะสุราษฎร์ บ้านนาสาร อำเภอกาญจนดิษฐ์ สุราษฎร์ธานี ภาษาอังกฤษเขาเรียก Rambutan Rambutan เงาะ
น่าจะเอาต้นทำให้ คุณแม่มณีปลูกเนาะ
เม็ดไหมอ่ะ เม็ดเพาะ
พี่แกมี พี่ต้นข้าวแกส่งมาอยู่ ดูฮะแกะได้อย่างเงี้ยนะครับร่อนออกมาเลย
ซื้อต้นพันธุ์
เห็นพี่แกส่งไปให้ อีกช่องหนึ่งชื่อช่องอะไรอ่ะผมจำชื่อไม่ได้เห็นส่งมาให้ดู พันเงาะ แกะออกมาได้เลยนะครับ สักคำเลยทุก
อืมโอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณนะเกิบ
ลูกซ่าแซ่บมาก
น้องเลิฟ
มือเหนียวๆก็มาจับหัวกันนะครับ
ไอ้ที่เอียจีบ
แน่นอน สุดยอดไปเลย โอ้ เข้าตา
ลามไปพวงเธอ เงาะปลอดสารค่ะ เงาะออร์แกนิก
หวานนี่เลย แซ่บ
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยอย่าทานเยอะนะคะเงาะน้ำตาลเยอะ
แล้วก็พริกหาเลยลูกมันแดงนะครับ
ใช่
อร่อยหยุดไม่อยู่เลย แซ่บไปเลย หวานกรอบ
เงาะ เวลาเขาซื้อเนี่ย เขาจะซื้อทีร้อยสองร้อยกิโลเลยอะอ้วน
นี่ตุ๊กซ่าน่าจะไลฟ์สดนะ
ฮะ
ไลฟ์สดก็ดีนะ ยังไม่ไลฟ์สด
ไลฟ์ไหมล่ะ
อืม เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นไลฟ์สดนะครับผม วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณ
นี่เป็นคลิปเดี๋ยวอัพ
สวัสดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวไลฟ์สดสวัสดีค่ะ